สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Adobe Photoshop พื้นฐานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการลบพื้นหลังนะครับ หรือว่าการไดคัตนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ เป็นถือเป็นหัวใจหลักอย่างหนึ่งของการใช้โปรแกรมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ จะมีวิธีการมีขั้นตอนยังไงเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ที่โปรแกรมนะครับ เราเรามาดูวิธีนี้ก่อนนะครับ เราสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับไฟล์ new นะครับ เลือกเป็น เอ สี่ แนวนอนแล้วกันนะครับ ไปที่ print เอ สี่ แล้วก็เลือกแนวนอนนะครับ เราจะใช้วิธีการตัดจากรูปหนึ่งเพื่อที่จะเอามาใช้งานในไฟล์งานใหม่ของเรานะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง เราก็ทำการเปิดรูปภาพนะครับที่เราต้องการตัดนะครับไว้ที่แท็บแบบนี้นะครับ เราอยากได้รูปสิงโตตัวนี้นะครับ ไปไว้ที่ชิ้นงานของเราจะทำยังไงนะครับ เริ่มต้นนะครับ หลังจากที่เราเปิดนะครับ หลังจากที่เราเปิดรูปขึ้นมานะครับ ให้เรามาดับเบิลคลิกที่ layer เห็นไหมครับ จะมีคำว่า background นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกลงไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนจาก layer อ๋อ โทษทีครับ เปลี่ยนจาก background ให้เป็น layer นะครับ แล้วกดโอเคเลยครับ เพราะว่าตัว background ที่มีรูปกุญแจเมื่อกี้มันจะจัดการไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนให้เป็น layer ก่อนนะครับ การลบพื้นหลังนะครับ เราต้องทำ selection ก่อนนะครับ วิธีการสร้าง selection ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องมือ สาม ตัวนี้ เราอยากเลือกแบบไหนนะครับ ดูจากเนื้องานของเรา ผมดูจากตัวนี้แล้วนะครับ น่าจะใช้ตัวตัวนี้นะครับ ตัว Quick Selection Tool นะครับ น่าจะใช้งานได้ดีนะครับ แล้วเราก็เลือกเป็นแบบบวกนะครับ แล้วก็มาระบายนะครับทำการระบายลงไปที่ตัว ตัวรูปแบบที่เราต้องการได้นะครับ ที่เราอยากได้นะครับ ก็ระบายไป หลังจากเราระบายเสร็จแล้วนะครับ เราอยากนำหัวนะครับนำส่วนที่เราระบายเนี่ยไปใช้งาน เราก็คลิกที่เครื่องมือ move to นะครับ เลือกที่ move to ก็จะสามารถเคลื่อนย้ายได้ เห็นไหมครับ แล้วก็ลากมานะครับ แล้วเราก็มาปล่อยตรงนี้นี่นะครับ อันนี้คือวิธีการตัดนะครับ การตัดมาแล้วก็เอามาใช้งานในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีง่ายๆแบบแรกนะครับ ต่อมามาดูวิธีการลบพื้นหลังบ้างนะครับ เป็นวิธีที่เราน่าจะได้ใช้งานกันบ่อยนะครับ วิธีการลบพื้นหลังนะครับ อ่ะตัวอย่างรูปนี้นะครับ หลังจากที่เราเปิดขึ้นมานะครับ เราเปิดขึ้นมาลักษณะนี้ เราต้องการลบพื้นหลังถูกไหมครับ เราก็ทำการแก้ไขโดยการดับเบิลคลิกที่ background ก่อนนะครับดับเบิลคลิก เปลี่ยนจาก background นะครับให้เป็น layer ก่อน ได้ลักษณะแบบนี้นะครับครับสำหรับรูปภาพนะครับที่มีลักษณะแบบนี้ก็คือหน้าชัดหลังเบลอ หรือว่าภาพที่มีพื้นหลังเป็นสีเดียวกัน แบบนี้จะจัดการง่ายนะครับ เราสามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัว W นะครับในส่วนของ Quick Selection Tool นะครับ เราคลิกขวา แล้วเราสามารถใช้ตัว Magic Wand Tool ตัวนี้ได้เลยนะครับ ลองดูคลิกเลือก Magic Wand นะครับ แล้วก็ทำการคลิกลงไปนะครับ คลิกลงไปที่บริเวณพื้นหลังนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเราได้ทำการ select ตัวพื้นหลังอยู่ เห็นไหมครับ จากนั้นเราสามารถกดปุ่ม delete ได้เลย แบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถลบพื้นหลังของตัวตัวรูปภาพออกไปได้แล้วนะครับ หากเราต้องการยกเลิก selection ก็กดปุ่ม Ctrl D dog นะครับ แบบนี้เราก็สามารถนำรูปที่เราตัดนี้นะครับ ไปใช้งานได้แล้ว ในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรายังกลับมาที่ตัวรูปนี้เหมือนเดิมนะครับ รูปนี้เหมือนเดิม ขอย้อนกลับไปนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรา select วิธีวิธีที่สองนะครับ เราไม่อยากเราไม่อยากตัดออกไปใช้งาน หรือเราไม่อยากลบพื้นหลังทิ้ง เราอาจจะใช้วิธีการสร้างเป็น layer mask ก็ได้นะครับ วิธีการสร้างเป็น layer mask นะครับ ตอนนี้เห็นว่า เดี๋ยวผมขอยกเลิกก่อนแล้วกัน Ctrl D dog เราสร้าง selection ใหม่นะครับ ที่ Magic Wand กดลงไป ตอนนี้เรา select พื้นหลังถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราสร้าง layer mask นะครับ ลองดูนะ เราก็กดที่ปุ่มนี้นะครับ วิธีการสร้าง layer mask กดปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวแบบเรามันจะหายไปถูกไหมครับ ดังนั้นเราต้องทำการเลือกพื้นที่ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอ Ctrl Z กลับคืนมา วิธีการสลับมาเป็นตัวแบบนะครับ ให้เรากดปุ่ม Ctrl Shift แล้วก็ I เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันมันเลือกที่พื้นหลัง ตอนนี้กลับมาเป็นตัวแบบนะครับ จากนั้นเราก็กดที่ Layer Mask แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เวลาเราแก้ไขอย่างอื่นเราก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ จะเป็นตัวอย่างในการทำโลโก้นะครับเผื่อบางท่านบางโรงเรียนนะครับ อยากตัดรูปอยากตัดพื้นหลังนะครับในในรูปภาพในโลโก้ไปใช้งานนะครับ จะทำยังไงมาดูตัวอย่างกันนะครับ เราเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปทำการเปลี่ยนให้เป็น layer ก่อนนะครับ จากนั้นเราอาจจะใช้วิธีการ crop นะครับ กดปุ่ม C นะครับ ปุ่ม C บนคีย์บอร์ดเพื่อทำการ crop เอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับ สมมุติจะได้เท่านี้นะครับ กดโอเค แล้วเราก็ใช้ตัว Magic Wand เหมือนเดิมนะครับ ตัว W ของเรา แล้วก็เลือก Magic Wand คลิกลงไปที่พื้นหลังนะครับ จากนั้นก็ ตอนนั้นเราเราใช้วิธีการ delete ถูกไหมครับ ทีนี้มาดูอีกรูปแบบหนึ่ง เราอาจจะใช้ยางลบก็ได้ครับ เราก็มาเลือกที่ยางลบโดยการ กดที่ปุ่ม E บนคีย์บอร์ดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จะมาเป็นที่ Eraser Tool นะครับ ตัว Eraser Tool ก็สามารถลบได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ เราก็ลบลงไป แต่ว่ามันจะช้ากว่ากว่าตัวที่เป็นแบบกด delete นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับการลบนั่นเองนะครับ จะลบด้วยวิธีไหนก็ได้นะครับ หลังจากที่เรา ได้โลโก้มาแล้วนะครับ จะสังเกตว่า ตรง layer นะครับ จะไม่มีพื้นหลังแล้ว นั่นหมายความว่าเราสามารถ บันทึกเป็นไฟล์ png ไปใช้งานได้เลย เดี๋ยวผมลองเซฟเป็นไฟล์ png ดูนะครับ เราก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Save As เลือกที่เก็บนะครับ แล้วก็เลือกเป็นไฟล์ png แบบนี้นะครับ แล้วก็เซฟลงไป กดโอเคนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ png ไฟล์ png ก็คือไฟล์ที่ไม่มีพื้นหลังนั่นเองนะครับ เราก็นำไฟล์ png ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ มาใช้งานในลักษณะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ ลบพื้นหลังในลักษณะต่างๆนะครับ ยังไงก็ลองไปฝึกฝน ลองไปใช้งานกันดูนะครับ มีปัญหาอะไรยังไงก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป แล้วเราจะมาคุยกันนะครับ ว่าจะ แก้ไขยังไงนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ